ในฉากเปิดตัวมีชายคนหนึ่งชื่อเทเรนซิโอรีบวิ่งเข้ามาในสนามบินที่บราซิล เขาดูตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดและรีบร้อนมาก คนส่วนใหญ่คงคิดว่าเขากำลังจะตกเครื่องบินแต่ความจริงมันห่างไกลจากนั้นมาก เขาไปขอซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ช่วยเหลือขอแค่ตั๋วไปทางตะวันตกแต่ก็พบว่า flight ที่ใกล้ที่สุดจะออกอีกสองชั่วโมงข้างหน้า ถึงอย่างนั้นเขาก็ซื้อตั๋วไว้เทียนเพื่อจะได้ข้ามไปอีกฝั่งของอาคารผู้โดยสาร ที่สนามบินเดียวกันอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างอินเนตกำลังวิดีโอคอลกับเพื่อนที่นิวยอร์กจู่เธอก็สำลักและหมดสติไปอินเนตรู้สึกกังวลมาก โดยเฉพาะเพราะเธอไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนได้เลย ข้างนอกผู้คนที่ดูทีวีอยู่เห็นว่าผู้สื่อข่าว และพิธีกร รายการสดต่างก็หมดสติคากล้องถ่ายทอดสด ไม่ใช่แค่นั้นแต่ทั้งถนนก็มีผู้คนล้มหมดสติอยู่เต็มพื้น ผู้ชมส่วนใหญ่คิดว่ามันต้องเป็นเรื่องล้อเล่นแน่ๆ ยกเว้นแต่เทเรนซิโอที่รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องลงมือแล้ว และรีบวิ่งไปที่อาคารผู้โดยสาร ตอนที่เจ้าหน้าที่เผลอเทเรนซิโอฉวยปืนของเขาแล้ว สั่งให้ทุกคนหลีกทางให้เขา เขารีบวิ่งไปยังเที่ยวบินที่กำลังจะออกเดินทางไปมอสโกในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า มีผู้โดยสารเพียงบางส่วนที่ขึ้นเครื่องแล้ว ตอนที่เขาเข้าไปข้างในและขู่ทุกคนด้วยปืน นักบินหายตัวไปและผู้ช่วยนักบินชื่อแมทธิวก็ไม่ยอมช่วยเหลือผู้ก่อการร้าย ขณะที่ทั้งสองแย่งปืนกันกระสุนก็พลาดไปโดนฝ่ามือของแมทธิวจนได้รับบาดเจ็บ ด้านนอกผู้โดยสารต่างตื่นตระหนก และกาเบรียลพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ก็พยายามปลอบให้ทุกคนใจเย็น เทเรนซิโอเดินออกมาจากห้องนักบินถามว่า มีใครเป็นนักบินอยู่บนเครื่องไหม ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซินบีลุกขึ้นแม้ว่า เธอจะเป็นแค่อดีตนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่เกษียณแล้วก็ตาม ภายใต้คำสั่งของเทเรนซิโอซินวีกับแมทธิวจึงต้องนำเครื่องบินขึ้น พร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆทั้งหมด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินเสียหาย เพราะกระสุนทำให้ไม่มีใครบนเครื่องติดต่อกับคนภายนอกได้เลย เมื่อเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้าซินวีกับแมทธิวก็พยายามพูดคุยกับเทเรนซิโออย่างเต็มที่ แต่ชายคนนั้นก็ยังยืนกรานไม่เปลี่ยนใจ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากนาโตและรู้บางอย่างที่พวกเขาไม่รู้ เมื่อถูกเร่งรัดให้พูดเขาก็เปิดเผยว่ารังสีจากดวงอาทิตย์ได้กลายเป็นอันตรายถึงชีวิตแล้ว ตั้งแต่วันถัดไปเป็นต้นไปแสงอาทิตย์ยามเช้าจะฆ่าทุกคนแม้แต่คนที่อยู่ในอาคาร เรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในประเทศทางตะวันออกอย่างญี่ปุ่น และเกาหลี และเครื่องบินลำนี้จะเป็นเป้าหมายต่อไปถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทันพวกเขา แมทธิวกับซินบีไม่เชื่อเขาและคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาทางจิต เทเรนซิโอยอมรับว่าเขาอาจจะดูเหมือนคนโง่แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ใช่ มือของแมทธิวมีเลือดไหลออกมาอย่างมาก ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาในระยะยาว หนึ่งในผู้โดยสารชื่อว่าลอร่า เป็นพยาบาลดูแลสุขภาพที่บ้านสำหรับชายชราที่เป็นโรคสมองเสื่อม เธอเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพียงคนเดียวบนเครื่องบิน จึงรับหน้าที่ช่วยเหลือนักบิน พวกเขาไม่มีชุดเย็บแผลจึงต้องใช้มีดร้อนปิดแผลแทน แมทธิวร้องด้วยความเจ็บปวด และผู้โดยสารก็ยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้น แมทธิวรู้ดีว่าถ้าผู้โดยสารเริ่มประท้วงชีวิตของทุกคนจะตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นเขาจึงบอกกับทุกคนว่าพวกเขาจะลงจอดที่สถานที่อื่น ตามที่เทเรนซิโอต้องการก่อนจะเดินทางต่อไปยังจุดหมายเดิม แมทธิวหวังว่าเครื่องบินรบที่เห็นจะมาช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาถูกจับตัวไปด้วยอาวุธปืน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างซินวี่รู้สึกว่าพวกเขาต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น ผู้โดยสารคนหนึ่งชื่ออายาได้ยิน พวกเขาคุยกันเรื่องดวงอาทิตย์และเริ่มสงสัยว่า นักบินกำลังโกหกพวกเขาอยู่ ทันใดนั้นผู้โดยสารชาวอาหรับคนหนึ่ง ก็เริ่มไอและหมดสติไป อาญาตแกล้งทำเป็นช่วยเหลือเขาแล้วฉวยโอกาสแย่งปืนของเทเรนซิโอมาได้ เทเรนซิโอถูกขังไว้ในห้องน้ำตามคำสั่งของอายัดและแมทธิวก็ถูกขอให้พูดความจริง นักบินเปิดเผยว่าพวกเขากำลังจะลงจอดที่ไอร์แลนด์ เพราะเทเรนซิโอต้องการไปทางตะวันตก ที่นั่นตำรวจจะจับกุมผู้ก่อการร้ายส่วนคนอื่นๆ จะได้รับการปล่อยตัว เขายังบอกพวกเขาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ และเรื่องที่เทเรนซิโอคิดว่าดวงอาทิตย์จะฆ่าผู้คน เรื่องนี้ทำให้ผู้โดยสารทุกคนแตกตื่นกันไปหมด พวกเขาเริ่มนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นก่อนขึ้นเครื่อง และกังวลเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเอง แมทธิวจึงปลอบทุกคนและรับหน้าที่เป็นกัปตันที่จะช่วยเหลือทุกคนให้รอด สักพักต่อมาเขาพยายามนำเครื่องลงจอดที่สนามบินในไอร์แลนด์แต่กลับไม่ได้รับสัญญาณจากหอบังคับการบิน เมื่อพวกเขามองเห็นพื้นดินใกล้ๆก็สังเกตเห็นว่าเครื่องบินหลายลำชนกันเอง และมีผู้คนวิ่งวุ่นไปทั่ว ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มเชื่อว่าเทเรนซิโอพูดความจริงแต่เนื่องจากรันเวย์ถูกปิดกั้นพวกเขาจึงไม่สามารถลงจอดได้ เครื่องบินมีน้ำมันเหลือพอที่จะบินไปทางตะวันตกอีกนิดถึงสกอตแลนด์เท่านั้น ดังนั้นกัปตันจึงตัดสินใจทำเช่นนั้น และหวังว่าจะโชคดี เขาพาเทเรนซิโอออกมาจากห้องน้ำเพื่อให้ชายคนนั้น อธิบายกับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเปิดเผยว่าเขารู้เรื่องดวงอาทิตย์จากการแอบฟังบทสนทนาของผู้ใหญ่ในองค์กร เขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นหรือมันจะหยุดเมื่อไหร่ สิ่งเดียวที่เขารู้คือถ้าพวกเขาอยากรอดชีวิต พวกเขาต้องบินหนีจากพระอาทิตย์ขึ้น ขณะเดียวกันชายชาวอาหรับที่หมดสติไปก่อนหน้านี้ก็ยังนอนอยู่บนพื้น เขาหายใจลำบากและกำลังจะหัวใจวาย ด้วยลมหายใจสุดท้ายเขาบอกว่าเขาได้กลืนเพชรเข้าไป พยาบาลอาราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดึงเพชรออกจากก้นเขาเออหมายถึงช่วยชีวิตเขาแต่ความพยายามของเธอก็ไร้ผล ในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องลงจอดฉุกเฉินที่สกอตแลนด์ ซึ่งแมทธิวหยุดเครื่องบินไว้ได้ก่อนจะชนกำแพงเพียงไม่กี่วินาที พวกเขาออกไปข้างนอกและโทรศัพท์ของพวกเขาก็เริ่มดังขึ้น ด้วยการแจ้งเตือนจากคนที่รัก อินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยข่าวเกี่ยวกับแสงแดดมรณะ ครึ่งหนึ่งของโลกได้ตายไปแล้ว และอีกครึ่งหนึ่งก็กำลังรอความตายของตัวเอง สนามบินว่างเปล่า เพราะทุกคนที่มีโอกาสหนีได้ก็หนีไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็กำลังซ่อนตัวอยู่ในที่มืดหวังว่า มันจะปกป้องพวกเขาได้ อย่างไรก็ตามข่าวรายงานว่าผู้คนยังคงตายแม้อยู่ในบังเกอร์ ทันใดนั้นพวกเขาก็ถูกทหารอากาศอังกฤษสามนายเข้ามาขอความช่วยเหลือ พวกเขามีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีก่อนพระอาทิตย์ขึ้น จึงตัดสินใจรวบรวมเสบียงสำคัญและบินไปทางตะวันตก หนึ่งในผู้โดยสารคือวิศวกรเครื่องบินชื่อเจคอบ เขาอยากกลับไปหาภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์เพื่อช่วยเธอแต่เพื่อความปลอดภัยโดยรวมของผู้โดยสารเขาจึงถูกขอให้ถอยออกมา หลังจากรวบรวมเสบียงและเติมน้ำมันเครื่องบินแล้ว พวกเขาก็ออกบินอีกครั้ง หนึ่งในทหารเป็นนักบินและแนะนำให้พวกเขาบินออกห่างจากเส้นศูนย์สูตรเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้พระอาทิตย์ไล่ตามทันเร็วเกินไป จุดหมายต่อไปของพวกเขาคือแคนาดาที่ ซึ่งพวกเขาจะเติมน้ำมันเครื่องบินอีกครั้งและซ่อมวิทยุ ไม่นานหลังจากนั้นอินเทอร์เน็ตก็กลับมาใช้ได้ และโทรศัพท์ของพวกเขาทุกเครื่องก็เริ่มดังขึ้น พวกเขาได้รับข้อความสุดท้ายจากคนที่รักซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วที่บรัสเซลส์ จากนั้นชายคนหนึ่งก็พบบทความที่บอกว่าสาเหตุของภัยพิบัติคือขั้วแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ ผู้โดยสารอีกคนชื่อฮอสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศ และรู้ว่าขั้วแม่เหล็กของดวงอาทิตย์หมายถึงอะไร เขาอธิบายว่าทุกๆ สิบเอ็ด ปีสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์จะสลับขั้วแต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไม มันไม่มีผลกระทบที่สำคัญต่อโลก ดังนั้นจึงไม่มีการวิจัยมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาความเข้มข้นของการสลับขั้วกลับอ่อนแอลงเรื่อย ด้วยเหตุนี้ฮอสจึงคิดว่าการสลับขั้วในครั้งนี้ได้กลายเป็นพลังที่รุนแรงมากขึ้นในทิศทางตรงกันข้าม ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงโลกกำลังถูกโจมตีด้วยรังสีแกมมาทุกที่ที่แสงอาทิตย์ส่องถึง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตทันที พวกเขาไม่มีทางพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้ เพราะนักวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์บทความนั้น ก็น่าจะเสียชีวิตกันหมดแล้วเช่นกัน ทันใดนั้นเองอายาตก็พบรายงานข่าวที่บอกว่าทหารอากาศอังกฤษที่พวกเขารับตัวมานั้นแท้จริงแล้ว เป็นผู้ก่อการร้ายจากอัฟกานิสถาน พวกเขาถูกจับกุมและกำลังถูกส่งตัวกลับประเทศที่สนามบิน ข้างนอกหนึ่งในนั้นเกิดมีปากเสียง และผลักชายชราที่เป็นโรคสมองเสื่อม เหตุการณ์นี้ทำให้ชายชราเสียชีวิต และทำให้ผู้ก่อการร้ายคนนั้นถูกผู้โดยสารคนอื่น ไม่พอใจ เป็นผู้ก่อการร้ายยังดูเท่ได้แต่ไปผลักคนแก่เนี่ยนะ ที่ครับซิลวี่บอกแมทธิวเกี่ยวกับรายงานข่าวนั้น และทั้งสองก็ตัดสินใจจะทิ้งผู้ก่อการร้ายไว้เมื่อเครื่องลงจอดที่แคนาดา ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ลงจอด และมีเวลาอีกสองชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มีศพผู้เคราะห์ร้ายจากแสงแดดนอนเกลื่อนอยู่ในเมือง ผู้ก่อการร้ายถูกขอให้ไปหาชิ้นส่วนวิทยุซ่อมแซมที่ร้านค้าใกล้ฮะฮะ พวกเขาตกลงแต่ยืนยันว่าจะต้องพากาเบรียลกับจาคอบไปด้วย ปัญหาคือจาคอบรู้แผนนี้แต่กาเบรียลไม่รู้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาอยู่ในร้านและจาคอบล็อกผู้ก่อการร้ายไว้ในห้องกาเบรียลก็ปฏิเสธที่จะไปกับเขา จาคอบไม่เสียเวลาพยายามโน้มน้าวเธอ สุดท้ายเขาก็ไปถึงสนามบิน โดยมีผู้ก่อการร้ายตาม หลังมาแต่กาเบรียลถูกทิ้งไว้ในเมือง เครื่องบินก็ออกบินโดยไม่มีเธอ ผู้ก่อการร้ายตามเครื่องบินไปและสามารถยิงกระสุนใส่หน้าต่างได้ โชคดีสำหรับผู้โดยสารกระสุนแค่ทำให้กระจกแตกร้าว ถ้ารักษาระดับความสูงไว้กระจกก็จะไม่แตก เด็กชายที่ป่วยระยะสุดท้ายชื่อโดมินิกก็อยู่บนเที่ยวบินนี้ด้วย อายาพยายามคุยกับเขาแต่ซาร่าแม่ที่ห่วงลูกมากขอให้อายาไปให้พ้น ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้รับสัญญาณวิทยุจากใครบางคนที่ฮาวาย การสนทนาถูกตัดขาดแต่พวกเขาคาดเดาว่าผู้รอดชีวิตบางคนอาศัยอยู่ในบังเกอร์ใต้น้ำนั่น จึงเป็นเหตุผลที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ มาติเยอต้องการออกเดินทางไปฮาวายโดยเร็วที่สุดแต่ซิลวี่คิดว่าการไปที่นั่น เพราะข้อความที่ไม่ชัดเจนเป็นเรื่องโง่เขลา ขณะเดียวกันเทเรนซิโอก็โกรธมากที่กัปตัน เป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง เขาประท้วงและทุกคนก็ตกลงกันว่าจะลงคะแนนเสียงเพื่อใช้ในการตัดสินใจจากนี้ไป ทันทีที่สถานการณ์เริ่มสงบเสียงสัญญาณเตือนหลายจุดก็ดังขึ้น พร้อมกันบ่งบอกถึงความขัดข้องของเครื่องบิน เมื่อวิเคราะห์ปัญหามาติเยอพบว่าหนึ่งในผู้ก่อการร้ายที่เคยตามเครื่องบินมาก่อนหน้านี้ ได้ไปเกาะอยู่ที่ล้อเครื่องบิน somehow ถ้าเขายังอยู่ตรงนั้น พวกเขาจะไม่สามารถลงจอดได้ ดังนั้นมาติเยอจึงตัดสินใจบินให้สูงที่สุด เท่าที่จะทำได้เพื่อให้ความเย็นจัดและขาดออกซิเจนจัดการกับเขา อย่างไรก็ตามเขากลับลืมนึกถึงหน้าต่างที่แตกร้าว เนื่องจากความแตกต่างของความดันหน้าต่าง จึงแตกออกทำให้เกิดความโกลาหลภายในเครื่องบิน สิ่งของต่างๆปลิวออกไปบนท้องฟ้าขณะที่ผู้โดยสารต่างก็เตรียมตัวรับแรงกระแทก มาติเยอรีบลดระดับความสูงของเครื่องบินลง และจาคอบใช้แผ่นไม้ปิดหน้าต่างไว้ชั่วคราว ทุกคนเริ่มสงบลงแต่โดมินิกมีปัญหาในการหายใจ เพราะท่อช่วยหายใจของเขาปลิวหายไป อายาจึงคิดแผนขึ้นมาและใช้ท่อออกซิเจนทำเป็นท่อช่วยหายใจ ซาร่ารู้สึกขอบคุณและละอายใจที่ก่อนหน้านี้เธอทำตัวแย่กับอายา กัปตันแจ้งทุกคนว่าฮาวายไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เพราะพวกเขาจะไปไม่ถึงทันเวลาในระดับความสูงนี้ ทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการลงจอดที่แอตตู ซึ่งเป็นเกาะใน阿拉สกา ยิ่งไปกว่านั้นความปั่นป่วนก็ยังไม่สามารถกำจัดผู้ก่อการร้ายที่ห้อยอยู่ได้ ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเขาคงเป็นซูเปอร์แมนไปแล้ว อายาเจคอบและเทเรนซิโอไปที่ใต้ท้องเครื่องบินและเจาะรูที่พื้นเครื่องบิน เพื่อจะได้มองเห็นเขา เทเรนซิโอใช้ปืนเล็งเข้าไปในความมืดแต่คนร้ายดึงปืนไปและเกือบจะฆ่าเขา โชคดีที่อายาตเข้ามาช่วยไว้ทัน และยิงผู้ก่อการร้ายตาย เขากลายเป็นฮีโร่ของทุกคนอยู่ไม่กี่นาทีก่อนที่ผู้โดยสารจะรู้ความจริงว่า เขาคือต้นเหตุที่ทำให้ผู้โดยสารชาวอาหรับเสียชีวิต พวกเขาฝังศพของเขากลับที่แคนาดา ซึ่งมีชายคนหนึ่งเห็นอายาตผ่าท้องศพออก อายาตสารภาพว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่ลักลอบขนเพชรจากบรัสเซลส์ไปมอสโก เพชรเหล่านั้นอยู่ในร่างกายของชายชาวอาหรับ โดยที่เจ้าตัวยินยอมแต่เขาตาย เพราะไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำในช่วงที่ตื่นตระหนก เมื่อได้ยินคำสารภาพผู้โดยสารบางคนก็ประท้วงว่าอายาตควรถูกทิ้งไว้เหมือนกับผู้ก่อการร้ายแต่ผลโหวตโดยรวมก็ยังเข้าข้างอายาตผลก็คือเขาถูกใส่กุญแจมือไว้ในห้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบิน ในฉากถัดมาพวกเขาลงจอดที่阿拉สกาและเติมน้ำมันอีกครั้งก่อนจะบินต่อ เมื่อขึ้นบินอีกครั้งนักภูมิอากาศวิทยาอย่างฮอสก็พบสิ่งผิดปกติบางอย่าง ผลไม้ที่พวกเขาเก็บมาจากแคนาดานั้นไม่มีรสชาติเลย เขาคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะรังสีแกมมาเข้มข้นมาก จนเปลี่ยนโครงสร้างอะตอมของอาหาร สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือมันทำให้คุณค่าทางโภชนาการของอาหารลดลง ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาจะอดตายภายในไม่กี่สัปดาห์ วิทยาศาสตร์ในหนังเรื่องนี้มันเลวร้ายสุดๆ เลย มาติเยอรับรู้ถึงอันตรายนี้แต่เขาบอกว่าความกังวลหลักควรเป็นการหนีจากดวงอาทิตย์ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ซินวีขอให้เขาพักผ่อนแต่เขากลับตะโกนใส่เธอ ซึ่งไม่ใช่นิสัยปกติของเขาเลย ผู้โดยสารจึงตัดสินใจบังคับให้เขาพักผ่อน และพาเขาออกมานอกห้องนักบิน แม้จะรู้สึกรำคาญแต่มาติเยอก็สัญญาว่าจะนอนพักในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็รับสัญญาณวิทยุอีกครั้ง และได้ยินสองฝ่ายกำลังคุยกันแต่กลุ่มนี้ได้ยินแค่คำว่า สเตอร์สิบเจ็ด พวกเขาก็รู้ในทันทีว่าคนที่พูดอยู่ในสายคือมนุษย์อวกาศที่อยู่ในอวกาศ พวกเขาตกใจที่ยังมีคนแบบนั้นรอดชีวิตอยู่แต่นั่นก็หมายความว่าเขากำลังคุยกับห้องควบคุม ซึ่งอยู่บนโลก ด้วยความหวังใหม่ในการเอาชีวิตรอดพวกเขาตัดสินใจจะไปที่สำนักงานใหญ่ของนาโต้ในกรุงบรัสเซลส์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ด้วยความเร็วนี้พวกเขาจะมีเวลาสี่ชั่วโมง หลังจากลงจอดที่บรัสเซลส์ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ดังนั้นพวกเขาอาจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับบังเกอร์ลับในสำนักงานใหญ่ได้ โดยมีเทเรนซิโอช่วยเหลือ ข้างนอกลอร่าพบว่ามาติเยอร์หมดสติอยู่ในห้องน้ำ ปรากฏว่าแผลที่ฝ่ามือของเขาติดเชื้อ และทำให้เกิดภาวะโลหิตเป็นพิษ นี่คือสาเหตุที่เขามีพฤติกรรมแปลกๆก่อนหน้านี้ เพื่อแก้ปัญหานี้พวกเขาต้องตัดเนื้อเยื่อที่ติดเชื้อออก ลอร่าบอกว่าเธอสามารถผ่าตัดได้ที่บรัสเซลส์ถ้าพวกเขาสามารถไปถึงโรงพยาบาลได้ อย่างไรก็ตามถ้าไม่มีมาติเยอร์ซินวีก็ไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้ด้วยตัวเอง ผู้โดยสารต่างก็ขอร้องเธอ เพราะเธอเป็นคนที่ใกล้เคียงกับนักบินมากที่สุด ที่พวกเขามีแต่เธอรู้ดีว่าเธอสามารถลงจอดได้แค่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นฮอสทำให้เธอเข้าใจว่าถ้าเธอไม่กล้าตัดสินใจทุกคนจะต้องตายกันหมด หลังจากนั้นซินวี่ก็ถูกให้ดูวิดีโอเกี่ยวกับวิธีนำเครื่องบินลงจอด แต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือทำจริงๆ เธอกลับตื่นตระหนก เกิดอากาศปั่นป่วนอย่างรุนแรงขึ้น และทุกคนก็เตรียมใจรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด สุดท้ายพวกเขาก็สามารถลงจอดได้อย่างสั่นคลอนแต่ทั้งเครื่องบิน และผู้โดยสารทุกคนก็ปลอดภัย ทุกคนตบมือให้ซินวี่และร่วมยินดีกับช่วงเวลาแห่งความสำเร็จท่ามกลางหายนะที่เกิดขึ้น พวกเขาไม่เสียเวลาแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มเพื่อทำภารกิจต่าง ผู้ชายสองคนอยู่ที่สนามบินเพื่อเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ซาร่า ลอร่าและกลุ่มของเธอพาแมทธิวไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ขณะที่เทเรนซิโอ อายาตและชายที่ชื่อริกไปที่สำนักงานใหญ่ของนาโต ที่โรงพยาบาลพวกเขาพบศพจำนวนมากขวางทางเดินอยู่ ดูจากสภาพแล้วเหมือนว่าผู้คนได้รับแจ้งเรื่องการเสียชีวิตก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และพยายามเอาชีวิตรอด ลอร่าสั่งให้ทุกคนเหมือนความโกลาหลและมุ่งมั่น ช่วยชีวิตแมทธิวเป็นหลัก ในขณะเดียวกันซาร่าก็หยิบยาโรคใส่กระเป๋าไว้สำหรับลูกชายและคนอื่น ขณะเดียวกันที่สำนักงานใหญ่ของนาโตเทเรนซิโอพาพวกเขาไปที่ห้องประชุม ซึ่งเขาได้ยินข่าวหายนะนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาไม่สามารถตรวจสอบเอกสารทั้งหมดได้ในเวลาที่เหลืออยู่ริก จึงตัดสินใจไปดูว่ากล้องวงจรปิดมีอะไรบ้างหรือเปล่า ขณะที่เขาไม่อยู่เทเรนซิโอแซวเรื่องเชื้อสายตุรกีของอายาตจนทั้งสองคนมีเรื่องทะเลาะกัน ไม่มีอะไรเหมือนการเหยียดเชื้อชาติในวันสิ้นโลกอีกแล้ว เขาเผลอต่อยอายาตเข้าทำให้อายาตหมดสติและเลือดไหลไม่หยุดที่อีกที่หนึ่งริกพบคลิปบันทึกเจ้าหน้าที่กำลังพูดถึงบังเกอร์ใต้เขื่อนในบัลแกเรีย ชื่อของสถานที่นั้นคือสเทลสิบเจ็ด ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับที่พวกเขาได้ยินทางวิทยุเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ก่อนที่เขาจะกลับไปหาเพื่อนๆเทเรนซิโอก็มาหาเขาและบอกว่าอายาตออกไปแล้ว ริกเห็นร่างของอายาตนอนอยู่ในกองเลือดบนหน้าจอแต่เขากลัวเกินกว่าจะพูดอะไรออกมา ครึ่งชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนก็ขึ้นเครื่องบิน แมทธิวไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแต่เขารู้สึกดีขึ้นหลังจากผ่าตัด เทเรนซิโอบอกทุกคนว่าอายาตขับรถออกไปก่อนพวกเขาแต่ตอนนี้ พวกเขาไม่สามารถรอให้เขากลับมาได้อีกแล้ว ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งพวกเขาเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แต่จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งจอดขวางหน้าเครื่องบินและอายาตก็ลงมาจากรถในฉากถัดไปเทเรนซิโอถูกใส่กุญแจมืออยู่ในห้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบิน ซินวีบอกทุกคนว่าถ้าแผนที่บัลแกเรียไม่สำเร็จ พวกเขาจะไม่มีน้ำมัน หรือเวลาเหลือพอที่จะไปยังจุดหมายอื่น เมื่อพวกเขาลงจอดทุกคนต้องเตรียมพร้อมเพราะพวกเขาจะมีเวลาแค่ ยี่สิบ นาที ในการขับรถไปยังที่ตั้งของบังเกอร์ อายาตอยู่ในห้องน้ำขณะที่จู่ๆเขาก็เกิดอาการชักขึ้นมา อาการชักนั้นกินเวลาเพียงไม่กี่วินาที และเขาคิดว่าสาเหตุมาจากการเสียเลือดมากเกินไป อย่างไรก็ตามเขาเลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับคนอื่น ฮ่าฮ่าเมื่อเขาออกมาข้างนอกเขาถูกถามว่า อยากจะทำอย่างไรกับเทเรนซิโอ เพราะไม่อยากตัดสินให้เขาตายอายาตจึงยอมให้ชายคนนั้นไปด้วยกันที่บังเกอร์ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ลงจอดที่สนามบินในบัลแกเรีย และแยกกันเป็นสองกลุ่มขึ้นรถคนละคัน ซินวี่ขับรถคันแรกนำทางส่วนอายาตขับรถคันที่สอง ระหว่างทางเขาเกิดอาการชักอีกครั้งทำให้รถเกิดอุบัติเหตุชนกัน รถคันแรกขับล่วงหน้าไปไกลแล้ว และกลุ่มของอายาตก็ไม่มีทางตามทันในเวลาสั้น ที่สี่แยกแห่งหนึ่งซิวี่เลี้ยวขวา และไปถึงประตูที่เปิดแง้มอยู่ครึ่งหนึ่ง ผู้โดยสารคนหนึ่งพยายามแตะประตูและถูกไฟฟ้าช็อตจนกระเด็นออกไป นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าต้องกดปุ่มค้างไว้ตลอดเวลาประตูถึงจะเปิดอยู่ เพื่อไถ่โทษเทเรนซิโอสารอคนอื่นๆ ขณะที่ซินวี่และกลุ่มเข้าไปข้างใน ก่อนจะจากไปซินวี่ใส่กุญแจมือเขาไว้กับเสา เพื่อไม่ให้เขาหักหลังพวกเธอ มันยังยืนยันด้วยว่าเขาจะเป็นอิสระก็ต่อเมื่อกลุ่มอีกฝั่งมาถึงเท่านั้น อย่างไรก็ตามอายาตและกลุ่มของเขาเลี้ยวซ้ายที่สี่แยก และไปถึงประตูที่คล้ายกันจากอีกฝั่งของเขื่อน พวกเขาใช้เสื้อผ้าของตัวเองปีนขึ้นไปและข้ามทางเข้าไป สุดท้ายแล้วทุกคนก็มาถึงทางเข้าบังเกอร์แม้ว่าจะออกจากทางคนและทางการก็ตาม ในที่สุดผู้โดยสารก็ได้รับการต้อนรับจากทหารที่เชิญพวกเขาเข้าไปข้างในและยืนยันว่าที่นี่ปลอดภัย เทเรซิโอถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเขาขอการให้อภัยจากพระเจ้า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเขายืนหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ และขอให้มันทำเต็มที่ สุดท้ายเขาก็ถูกฆ่าเช่นกัน